สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราก็จะมาบุกร้านเวสป้านะครับ C&C Cycle นะครับนี่เลยเดี๋ยวเราไปบุกหลังร้านนะครับ คือว่าวันนี้เราจะมาจับคุณหนูนะครับ แต่งตัวให้กลายเป็นคุณหนูจอมดื้ออยู่บ้านไม่เป็นนะครับ ทุกคน ของของเรานะครับ ที่เราไปซุ่มทำกันมานะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับและนี่ครับคือหน้าตากระเป๋าข้างของผมนะครับ ที่ขึ้นโดยพี่ดิษนะครับ แล้วก็ชุดจานที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ใช้ของ KAMUI นะครับ นี่เลยหน้าหลังของเวสป้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกันล้มอะไรแบบนี้แล้วก็อันนั้นจะเป็น rack ที่ใส่กับกล่องตัวนู้นนะครับ แล้วก็อันนี้ครับที่ไปขึ้นมาก็จะเป็นหูยึดนะครับสำหรับนูนครับ ใส่ที่จับโทรศัพท์ของโมโตวูนะครับ1 USB นะครับทุกคน ไม่มีล้อก็เหมือนไม่มีขานะครับ อันนี้นะครับขนาดจานของ KAMUI นะครับก็คือ 3 มิลแต่ของเดิมนะครับจะเป็น 3.5 นะครับใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของ KAMUI Brand ขั้นตอนการเปลี่ยนยางนะครับ เราจะใช้ลอสโซ่นะครับของพีแดนลี่นะครับนี่ให้พี่ติ๊กเปลี่ยนให้เรานะครับเวปป้าไม่มีตุ้มถ่วงนะครับ เพราะว่าคอมมันเล็กเกินไป แต่ว่าทางเวปป้าเขาออกแบบมาเป็นถ่วงตรงแฮนด์แทนนะครับ มันจะมีตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือทุกอย่างของพร้อมแล้วเดี๋ยวดูกันทุกคน สาย touring นะครับคือสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ จุดยึดของกล่องเวสป้าของแท้นะครับ ก็คือเราต้องมาเจาะรูครับ ซึ่งรูอ่ะเขาทำมาอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้เจาะนะครับ เราต้องมาเจาะเอง แล้วก็เป็นจุดยึดทั้งหมด 4 จุดนะครับเดี๋ยวให้พี่ติ๊กประกอบให้เรานะครับ คือซื้อกล่องหลังมาเขาก็ให้ตุ้มนี้มาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับแถมตุ้มไปด้วยครับ
ก็แถมตุ้มตัวนี้ก็คือมันเป็นถ่วงก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือเวสป้ามันไม่สามารถถ่วงล้อได้นะครับเขาก็เลยออกแบบมาเนี้ยให้มันเข้าที่ตรงนี้แทนนี่ มันหนักคือหนักเลยนะครับทุกคนอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวเรามาถอดแล้วก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์กันทีเดียวเลยไปเลยครับนี่ครับปลอกแฮนด์จากมิสเตอร์บารอนนะครับ มาดูกันคือผมอยากได้สีน้ำตาลไงเพื่อคุมโทนรถนะครับเนี่ยแต่ว่าผมหาสีเดียวกับหนังไม่ได้ ก็เลยได้เป็นสีนี้มาแทนก็เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จว่าจะได้เกียรติไหมนี่ครับพี่ติ๊กกำลังยัดให้เรานะครับ ทุกคน ปลอกแฮนด์เรียบร้อยแล้วต่อไป อันนั้นคืออะไรพี่
เป็นการล้มครับ
การล้มนะครับ มันก็จะยึดเข้ากับ rack หลังเรานี่เองแล้วก็จะมากันด้านข้างนี่นะครับ เวลาผมไปนอนกลิ้งอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะช่วยรถเรานะครับ อันนี้คือพี่ติ๊กวัดอะไรครับ
วัด ความห่างครับให้มันเท่ากันสองฝั่ง
อ๋อคือระยะห่างตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่
ก็คือมันต้องเท่ากันทั้งสองฝั่ง
ใช่
เราไม่สามารถตั้งเฮ้ยเอาข้างนี้ออกมาอีกได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้มันเป็นน็อตพอดีของมันครับ
ไม่ได้เลย อ๋อก็นี่ครับการล้มของเรานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาต่อชุดสปอตไลท์ใช่ไหมพี่
ใช่
ก็คือต้องถอดตรงนี้ยกออกมาแล้วก็ไล่ไฟกันใหม่นะครับตอนนี้นะครับพี่ติ๊กของเราก็รื้อออกมาทั้งหมดนะครับ ไหนๆเราก็รื้อแล้วเรามาอธิบาย อุปกรณ์ของตัว GTS ตัวนี้ดีกว่าครับเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับมาดูกัน ก็เป็นหม้อน้ำฝั่งขวานะครับตามด้วยฝั่งซ้ายหม้อน้ำซ้ายขวานะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายแถมพัดลมมาให้ตัวนึงนะครับพัดลมทำงานตลอดไหมพี่ติ๊ก
จะทำงานเฉพาะตอนองศาที่ประมาณ102องศาครับ
ก็คือถ้าวิ่ง102พัดลมทำงานหรือตอนจอดถึงจะทำงาน
ถ้าอุณหภูมิมันถึงมันก็จะทำงานครับ
วิ่งอยู่ถ้าถึงก็ทำงานเลย
ใช่ใช่
นี่ครับ เปิดกันเลยครับ หูยึดโทรศัพท์ของผมนะครับผมจะเอาติดไว้ตรงนี้นะครับที่งานที่ผมไปขึ้นมานะครับ อุปกรณ์ที่ขึ้นมานี่ครับเป็นตัวนี้นะครับที่จับคู่กับแบรนด์โมโตวูนะครับจะใส่ด้วยกันนะครับน่าจะเป็นคันแรกครับเพราะว่าทำเองครับผมเดี๋ยวให้พี่ติ๊กนะครับเขาจัดเรียงสายไฟนะครับว่าจะเอายังไงเดี๋ยวมาดูกันครับทุกคนเดี๋ยวช่วยพี่เขาเลยดีกว่าให้พี่เขาเดินชุดไฟไปแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้น rack ของเรากัน นี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้น้องออมคอยช่วยนะครับแล้วก็นี่คืองาน rack ของเรานะครับที่พี่โจเขาขึ้นมาให้นะครับแล้วก็นี่พี่ติ๊กครับอันนี้ทำได้อยู่
กำลังต่อปลั๊กครับปลั๊กสายไฟสปอตไลท์ครับ
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวรอใกล้เสร็จเรามาดูกันนะครับคือเวลาเราเลี้ยวไปทางไหนไฟมันก็จะตามตาเราไปทางนั้นนะครับแล้วก็สายไฟจะเก็บเข้ากับตัวสาย ABS ถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือซ่อนเข้ามานะครับแล้วก็มาเจาะตรงไหนนะพี่
นะ
ก็จะมาเจาะ
ก็ ในเก๊ะ
ในเกะก็คือมันมองไม่เห็น
มันอยู่ข้างใน
นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จนะครับทุกคนตรงนี้ช่างทำอะไรครับ
เจาะใส่สวิตช์อยู่ครับ
ไหนหน้าตาออกมา ข้างล่างคืออะไรครับ
อันล่างคือเป็นไฟฉุกเฉินครับ
แล้วอันบนก็คือ
อันนี้เป็นสปอตไลท์
สปอตไลท์โอเคครับก็
ซ่อนอยู่ในนี้
ผมซ่อนนะมันเลยลำบากหน่อยแต่ว่ามันก็โอเคนะจริงๆ
ใช้งานได้
จริงๆถ้าคนทั่วไปจะทำคือเจาะตรงนี้ก็ได้เนาะง่ายกว่าใช้งานง่ายกว่าแต่คือผมซ่อนเพราะว่าตรงนี้ผมหุ้มหนังมาแล้วก็เลยต้องซ่อนนะครับ
ใช่ครับ
6 โมงเย็นนะครับพี่ติ๊กก็ประกอบรถให้เราจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยทุกคน